เราต้องทำอะไรให้มันดูแบบ art art ป่ะอาจารย์
<laughs> เฮ้ยนี่ก็ art พอแล้วเนี่ยแขนกุดแต่ใส่ fur เนี่ย
อาจารย์นะ
<laughs> เฮ้ยนี่ก็ art เป็น
ในสตูมันหนาวมาก
แต่ผมยังไม่เคยเจอนะเมื่อกี้ที่คุยกันไปนะฮะยังไม่เคยคือเจอแล้วประเภทแบบข้างบนเนี่ยจัดเต็มแต่ข้างล่างนี่สั้นจูแต่ยังไม่เคยเจอที่แบบข้างล่างจัดเต็มแต่ข้างบนไม่มีอะไรเลยนะ
ว่า ค่ะ คือข้างบนมันมีแขนมันอยู่แบบตรงหัวใจเลยมันต้องให้อบอุ่น
ต้องให้อบอุ่นหน่อยนะ
เกี่ยวไหมคะ
มันจะมีไหมประเภทแบบใส่บูทใส่รองจอนข้างล่างนะแล้วก็ข้างบนนี่เป็นเสื้อกล้าม
มี
มีเหรอ
มี
มีเหรอ
แต่ไม่ขนาดรองจอนคือแบบว่าเป็นกางเกงยีนเป็นรองเท้าบูทแล้วข้างบนเป็นเสื้อกล้ามอันนี้มี
<laughs> ก็เป็นศิลปะในการแต่งตัวนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะพาท่านผู้ชมไปดูงานกราฟฟิตี้ที่บางทีดูแล้วเนี่ยเอ๊ะมันจะไร้ค่าหรือเปล่ามันไม่สวยหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วผลงานเหล่านี้นะฮะก็ถูกคัดเลือกออกมาแล้วก็เรียกได้ว่ามันเข้าขั้นเป็นผลงานศิลปะกันเลยทีเดียว
ถูกต้องค่ะ คือคนที่เห็นชอบไปว่าว่าทำอะไรรกแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าสังเกตดูมันมีความสวยงามมันคือศิลปะ
มีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์อยู่นะฮะ
อืม มันเป็นอย่างนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันเล
มันอยู่ในจิตวิญญาณกันเลยนะฮะไปดูภาพแรกกันเลยโอ้โห
ยอ่า โห ยอยากจะไปถ่ายรูปตรงนั้นนะอาจารย์เห็นไหมมันสวยมากเลยนะคะ
คือผมว่านะฮะศิลปะในลักษณะนี้เนี่ยน่าจะได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นนะอาจจะเป็นอิทธิพลของในเรื่องของ
ค่ะ
Facebook อะไรต่างๆเหล่านี้ครับ Instagram เหล่านี้ที่จะมีการแชร์รูปแชร์ภาพอะไรกันนะฮะแล้วก็มักจะมีการสร้างสรรค์ผลงานในลักษณะนี้แล้วก็มีคนเนี่ยคนเราเข้าไปเนี่ยไปถ่ายรูปด้วยไปอะไรแล้วก็โพสต์กันไปสนุกส่นานนะครับ
อ่า ค่ะ ใช ไม่อาจารย์ดูกำแพงอย่างที่หนูบอกว่าถ้ามันเป็นกำแพงเฉยก็ดูสกปรกเลอะเลอะพอได้มีการวาดตกแต่งนี้เข้าไปสวยงาม
ครับ คือมันมีเรื่องราวนะท่านผู้ชมจะเห็นได้เลยนะฮะว่าจะมีเหมือนเป็นสายฝน
ใช่
ซึ่งเป็นสี
ค่ะ อืม
หลากสีและเป็นสีสายรุ้งนะฮะตกลงมาในขณะที่ผู้ชายคนหนึ่งนะฮะก็กลัวสี ฝนสีเหล่านี้นะฮะตกลงมาก็เอากางร่มแต่เมื่อตกลงมาเนี่ยโอ้โหด้วยความเนียบของผลงานศิลปะตรงนี้เห็นได้ว่าเลยว่าพอสีที่ตกกระทบร่มเนี่ยมันก็จะแตกออกมาเป็นสีเป็นกระจายกระจายี
ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่เป็นหลายๆส
แต่เด็กน้อยที่อยู่ทางด้านฝั่งขวาเขาใส่เสื้อกันฝนอยู่และไม่ได้กลัวร่มเลยนะฮะ
ค่ะ
เขาก็ สามารถมีความสุขกับสีสันที่สาดลงมาที่ร่างของตัวเขาเองได้
อ่า แล้วเหมือนกับพอสีตกมาเขาก็เป็นสีแดงส่วนผู้ชายที่อยู่ในร่มก็เป็นสีดำไงไม่โดนสีเลยใช
ซึ่งไร้สีสันนะฮะอันนี้ผมว่ามัน่มีความหมายแฝงอยู่
อ่า
เยอะแยะมากมายเลยนะฮะสำหรับผลงานชิ้นนี้
ถูกต้องค่ะอ่ะดู
ยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะ
ค่ะดูภาพต่อไปกันดีกว่า
โอ้โห
โหนี่ก็เจ๋งอ่ะ
อันนี้นี่เรียกได้ว่าเดินกลางคืนนี้อาจจะมีวิ่งได้เลยนะฮะ
<laughs> สมจริงเนาะ
ครับผมนี่บางทีถ้าบ้านเราเนี่ยมัน
ค่ะ
ถ้าไปอยู่ใกล้ๆสถานที่พวกป่าช้าอะไรพวกนี้นี่วิ่งได้เลยนะ
<laughs> เนาะมีแสงและเงาด้วยนะคะ
นี่มันเป็นภาพที่โอ้โหผมว่ามันนะต้องใช้ความสามารถสูงมากเลยนะคือ่มันด้วย
ใช
ฝีแปรงด้วยสีการให้แสงเงาที่เหมือนจริงขนาดนี้นี่มันเหมือนเป็น ตัวมือเนี่ยมันลอยมาจริงๆเลย
มันธรรมชาติมากๆเลยนะคะอืม
ใช่ แต่จริงๆนี่คือภาพ2มิติเท่านั้นเอง
ใช่ อ่ะดูต่อค่ะ
นี่ เด็กคนนี้กำลังทำอะไรอยู่แน
อันนี้เก้าอี้นี่คือเก้าอี้ของจริงใช่ไหมคะ
่ เก้าอี้ของจริงนะฮะเก้าอี้ของจริงนะครับแต่ว่าเขาก็ทำให้มีความน่าสนใจเหมือนมีเด็กชายคนหนึ่งนะใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ยกำลังปีนไปหยิบของนะครับอยู่ที่ตัวช่องลมของอาคาร
อืม อืม
แห่งหนึ่งนั่นเองนะครับ
น่ารักเนาะ คือเหมือนแบบผนังมันก็ดูเลอะๆดูกลมกลืนกันมาก
ครับใช่แล้วนะครับไม่งั้นโอ้ก็ถ้าไม่งั้นก็จะเป็นผนังสีขาว
ค่ะ อ่า
ปกติทั่วไปเลยเพ
ใช่แล้ว
ลนๆไปนะฮะ
ค่ะอ่ะดูต่อดีกว่า อันนี้คืออะไรเอ่ย
<laughs> อันนี้เป็นการสร้างเรื่องราวนะผมว่า
ค่ะ
เหมือนก็อาจจะเรื่องของการ บริจาค
อ๋อ
หรือโปรยทานให้กับบรรดาผู้ยากไร้อะไรประมาณนี้นะก็จะมีมือคนที่โผล่ขึ้นมาจากดินนะฮะแล้วก็จะมีชายคนนี้นะฮะที่เขา
ค่ะ ค่ะ
เอาเงินมานะครับโปรยลงไปนะครับ
อืมแล้วก็โปรยลงไปตามทางพอโปรยไปเสร็จปุ๊บมือก็หายไปอ่า
มือก็น่าจะหายไปนะฮะคาดว่ามือน่าจะหายไป
ค่ะ
ไม่ใช่โผล่มาแบบรูปที่แล้วนะฮะ
<laughs> อันนี้มันเป็นมือหรือเอ้ยอันนี้มันเป็นเงินหรือมันเป็นแบบ คล้ายๆพวก เมล็ดพืชอะไรอย่างนี้เลย
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ
เออค่ะ อ่ะดูต่อค่ะ อันนี้คืออะไรคะวาดมันเป็นโบกี้เหรอคะ
ผมว่านี่มันเป็นถังเก็บน้ำนะดูเป็นถังเก็บน้ำที่อาจจะวาง
อ๋อถังเก็บน้ำ อ๋อ
ทิ้งล้างอยู่อะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็มีศิลปินกราฟฟิตี้ที่มีไอเดียที่น่าสนใจนะครับอาจจะเอ๊ะมันเป็นถังธรรมดาธรรมดามันก็ดู
ค่ะ อืม
ธรรมดาไป
ค่ะ
แกก็เอาสีสันเอาจินตนาการสอดใส่เข้าไปก็กลายเป็นถังเก็บน้ำที่ดูมีอารมณ์ขันแบบนี้มีหน้ามีตาขึ้นมา
อ่า ใช่แล้วแต่แอบน่ากลัวเบาๆอ่ะอันต่อมานี่ก็เจ๋งอีกเช่นเดียวกันค่ะ
น่ากลัวเบาๆนะ
นี่เลยเดี๋ยวนะขอดูก่อน
เป็นภาพคล้ายๆเหมือน
เป็นเรือ
คนใช่ไหมฮะ
คนละพายใช่ไหมคะ
กำลังพายเรือไปนะฮะ
เฮ้ยเจ๋งอะอยู่บนกำแพงแบบปูนปูนดิบๆค่ะ
นะก็วาดกันไปคนนี้ต้องใช้นั่งร้านสูงมากเลยนะไปวาดกันขนาดนี้ได้
อ่า น่าจะใช้เวลาอยู่เหมือนกัน
แต่เมืองไทยเรายังไม่ค่อยเห็นภาพในลักษณะนี้ที่เป็นขนาดให่ญ่แบบนี้เท่าไหร่นะฮะบนผนังเป็นแบบความสูงตลอดทั้งอาคารตรงนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับ
ใช ค่ะ อ่ะเดี๋ยวดูอันต่อไปค่ะนี่เลย เจ๋งไหมอันนี้น่าจะเป็น่ใต้สะพาน
นี เป็นลักษณะของใต้สะพานใต้ทางด่วนนะฮะแบบนี้บ้านเราก็มีเยอะนะฮะ
ค่ะ ถูกต้อง
สวยงามไม่แพ้ต่างชาติเหมือนกันนะครับก็ทำกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวแล้วก็ใช้เวลาไม่นานจริงๆนะครับใช้สีสเปรย์ใช้อะไรต่างๆนี้
พ่นพ่นไปแป๊บเดียว
พ่นๆปุ๊บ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 เสร็จเรียบร้อย
เออถ้าเราพ่นเนี่ยใช้เวลาเดือนหนึ่ง
นะก็
จะเสร็จหรือเปล่า
เราก็พ่นได้แต่ตัวหนังสือ
อ๋อ
นะฮะ
อ่ะอันต่อไปน่ารักมากๆเลยค่ะสนุปปี
โอ้โหอันนี้นี่ทำให้ฝาผนังนะครับที่ดูเก่าๆนะครับดูร้างๆดูไม่มีใครสนใจนี่
้ ค่ะ อ่า
สวยขึ้นมาเลยนะฮะเมื่อ
ใช่แล้ว
มีเจ้าหนูหมาสนุปปี้นี้นะฮะ
ค่ะ
กำลังตามหาหัวใจนะฮะ
ใช่กำลังแบบวิ่งเล่นจับหัวใจที่หลุดลอยไป
น่ารักจริงๆนะครับ
ถูกต้องค่ะอุ๊ยอันต่อมานี่แฟชั่นมาก
นี่เลยนะฮะโอ้โหนี่ผมว่า
ๆอืม
มันคืองานศิลปะเลยนะ
ใช่ค่ะ
ก็วาดอยู่บนผนังอาคารเลยนะฮะจากเดิมที่เป็นผนังปูนธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรนะเรียบๆทาสีพื้นๆนะกลายเป็นผลงานศิลปะชั้นสูงเลย
เต็มกำแพง ค่ะ อ่าใช่แล้วค่ะอีกอันหนึงนี่ก็ เต็มกำแพงอีกเหมือนกันแต่น่ากลัวนะ
โอ้โหนี่ ดูหลอนมากเลยนะฮะ
อันนี้เหมือนแบบเป็นโรงงาน
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ไปเจอให้ไอเดียเหมือนเวลาเราดูหนังพวกสยองขวัญนะพวก่
ใช
ศุกร์13อะไรพวกนี้นะฮะไปเจอใครคนนี้นะกำลังหลบซ่อนอยู่เพื่อที่จะออกมาฆ่าฟันให้เกลี้ยงเลย
อ่า แอบหลอนอยู่นะคะอ่ะไปดูอันนี้อ่ะ ไม่หลอนเท่าไหร่แต่เสียวเบา
นี่ผมว่าเป็นจินตนาการที่น่าสนใจนะครับกับการที่เอาไอเดียทางเรื่องของช่องเปิดนะครับหน้าต่างซึ่งก็จะมีเป็นเหล็กดัดลูกกรงอะไรต่างๆนี้เอามาเชื่อมโยงออกมาเป็นเรื่องราวได้เป็นอย่างดีนะครับในการที่จะเติมมือเข้าไปเติมเรื่องราวของคนที่กระโจนหนีออกมาจากตัวกรงขังอะไรต่างๆนี้คุณมีน
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ คือมันได้เรียนรู้อะไรต่อไปอีกจากนั้นด้วยนะคือดูใช่ดูแล้วต้องคิดตาม
นะ คิดต่อนะฮะ ใช่
ค่ะ
คือไม่งั้นเนี่ยถ้าไม่มีภาพเหล่านี้นะฮะมันก็จะเป็นหน้าต่างธรรมดาธรรมดาแล้วก็มีเหล็กดัดติดเข้าไปเท่านั้นเองน้องมีน
เนี่ยนะคือเขาก็แบบคนทำเขาก็อยากจะถ่ายทอดคือเขาไม่ได้แค่ทำแล้วให้เราคิดเองนะคือเขาคิดมาก่อนทำอ่า
ใช่
นี่ค่ะอันต่อไปนี่ก็เจ๋งเหมือนกันนะคะ
โอ้โหนี่แกทำเป็นหอเอ็นเมืองปีซ่าขนาดจิ๋วเลยนะผมว่าจริงๆมันอาจจะเป็นแค่พวกเศษแท่งปูนอะไรที่
ใช่ ค่ะ
เอียงๆอยู่แล้วก็ไม่ได้มีการรื้อถอนนะฮะ
เนาะ พวกเสาเหล็กๆอะไรที่แบบเอ็นอยู่ที่พื้น
นี่ผมว่าบ้านเรามีเยอะนะฮะแบบนี้กทมพวกนี้นะก็มาทำเป็นแบบนี้ได้มันก็สวยไปอีกแบบนะฮะ
ค่ะ อืมถูกต้องเลยค่ะโอ้โหเจ๋งๆทั้งนั้นค่ะอืมอยากให้บ้านเราแบบมีแบบนี้เยอะ
เป็นไงฮะ ผมชอบมากเลยนะฮะกำลังคิดหาทางอยู่ว่าจะมีผลงานในลักษณะนี้เกิดขึ้นที่มหาลัยตัวเองได้หรือเปล่านะฮะ
ๆอ่า ทุกตึกต้องเป็นอย่างนี้นะคะมีคนโผล่ขึ้นมาท่านี้
ทำไมต้องโผล่มา
ไม่ใช่ เห็นมันแบบใหญ่แบบว่า สะดุดตา เหมือนรูปเมื่อกี้ที่โรงงานโผล่ออกมา
แต่ยังไม่หมดนะสำหรับผลงานแบบนี้นะฮะติดตามต่อในวันพรุ่งนี้นะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะแต่ว่าช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ
ครับผม